หากคุณกำลังหาร้านขายเกมคุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีเกมมากมาย ทั้ง Steam Wallet หรือเติมเกมออนไลน์ ก็สามารถจับจองกันได้ง่ายๆที่ Game Feeling feel ทุกความสุขสนุกทุกการเล่น อย่าลืมหันมาเล่นเกมแท้กันเยอะๆนะฮาว สวัสดีครับ ผมขอรบกวนในชุดนอนนะฮะ แล้วก็ต้องขอเขย่าแขนซ้าย แขนขวาขาหน้าขาหลัง <laughs> เอาไม่เกี่ยว โอเคครับ มาต่อกับเอ่อ The Walking Dead Season สองเอ่อ episode สาม ใน part ที่ สิบสองนะฮะน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วสำหรับ episode นี้นะฮะ โอเค หลังจาก part ที่แล้วเนี่ยเราโดนยำยำเละเลยนะครับ ทั้งเคนนี่แล้วก็คลีเมนไทน์โดนไปหมัดหนึ่งไม่ไม่น่าจะโดนหมัด น่าจะโดนด้ามปืนนะครับ เขกเข้าให้ที่แก้มขวา เอ้าคุยกับบอนนี่อยู่จำได้ว่า part ที่แล้วบอนนี่บอกจะเอา ด้วย นะครับเธอว่า
What'd she say?
ไงบ้าง
She said she can get us out of the pen if we get the P A system going.
เธอบอกว่า เธอพาเราออก ไปได้ถ้าเกิดทำให้ พี เอ System ทำงาน
Second she hears it, she'll run over and spring us.
พอเธอได้ยินปุ๊บ
That's great.
เธอจะมาหาเรา
It's not great.
It's not great มันไม่ได้ดีหรอก
What are you talking about?
ทำไมไม่ดีอ่ะ
Look, I know part of this is my fault.
เอ่อฟังนะ ฉันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้
I, I, I know. I was hungry, I got reckless trying to steal some food, and I got caught.
แผนล่มฉันโดนจับ ได้ ฉันหิว อ๋อ หิวแล้วเหนื่อย
Why isn't it great?
ทำไมมันถึงไม่ดีล่ะ
Because most of us are beat to shit or pregnant.
เพราะว่าพวก เราส่วนใหญ่สภาพย่ำแย่ บางคนก็ท้อง
And besides that, it's risky as hell.
จะบอกว่ามันเสี่ยงมากเลยตอน เนี้ย
It is pretty damn risky, guys.
มันก็เสี่ยงอยู่แล้วล่ะพวก
Risky? Did you see what that son of a bitch just did?
เสี่ยง งั้นเหรอ งั้นก็ดูสิ่งที่พวกเขาทำกับเรา สิ
Look, the plan works.
ฟังนะแผนนี้ work แน่
Nothing needs to change.
ไม่มีอะไร จำเป็นต้องเปลี่ยน
It's all set up.
มัน set up เรียบร้อยแล้ว
The hard part is done.
ไอ้นี่มันบ้า มากหมายถึงบิลนะครับ
This guy's fucking crazy.
ไม่มีใครรู้หรอกว่าเขาจะ
Who knows what'll do next?
ทำอะไรต่อไป
Yeah, but now we're dealing with a guy beat to shit.
ใช่ แต่ว่าตอนนี้เรากำลัง เจอ กับอะไรก็ไม่รู้สาริ
Sarita in no shape to do anything, and I'm a goddamn mess.
ตาก็ไม่มี อารมณ์จะทำอะไร
Look,
ฉันก็หิว
we should rest up.
เราควรพักผ่อนกันก่อน
Okay, we should bide our time.
เติมลงเติมแรง แล้วค่อย
We should wait for an <laughs> opening.
ลุยกันทีหลัง
Bonnie's agreeing to help us tonight.
แต่บอนนี่จะช่วยเราคืนนี้นะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะช่วยเราวัน
And that doesn't mean she can't do it some other night.
อื่นไม่ได้นี่
I don't know, guys. Luke's making sense.
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ ว่าลุคน่าจะพูดถูก
Maybe we should wait.
เราน่าจะพักกันก่อน
We're not waiting.
เราจะไม่รออะไรทั้ง นั้น
Ain't nothing out there, guys.
มันไม่มีอะไรข้างนอกนั่น หรอกเชื่อฉันสิฉันดู
Trust me, I looked. There's no food.
มาแล้วไม่มีอาหารไม่มีเสบียง
There's no supplies. They picked everything clean. I'm just saying we gotta be sensible about this.
เอ่อ แล้วเคนนี่ เอ่อ อันนี้ดีกว่า
This is being sensible.
ครับ ถามก่อนว่า เคนนี่อยู่
Where's Kenny?
ไหน
Doc's over there working on him.
หมอดูแลอยู่อ่ะ
He don't look good.
สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย อ๋อ คาร์ลอสดูให้ครับ เป็นไงบ้างครับเคนนี่ เหมือน <laughs> สภาพเหมือนนั่งรอหน้า เอ่อ อุ้ย ตายปะเนี่ย ไม่น่าเคนนี่ไม่เอา Is he okay
Is he gonna be okay?
เขาจะโอเคไหม
His orbital is crushed.
รู้สึกว่าจะโดน กระทบกระเทือนอย่างหนัก
I don't think there's much hope for the eye.
ฉันไม่คิดว่าลูก ตาเขาจะใช้งานได้แล้ว
I got him as stable as I could, cleaned it,
ฉันทำความ สะอาดให้เรียบร้อย
got some of the swelling down,
แล้ว แล้วก็พัน แผล
bandaged it as best I could.
เท่าที่จะทำได้
But until he wakes up, we won't know if there's any damage to the brain.
แต่จนกว่าเขาจะตื่นเนี่ย เราจะไม่รู้ เลยว่า มันมีผลกระทบต่อสมองเขาไหม อ้าวชิบหายแล้ว หนักเลยเนี่ย
Okay,
โอเคฟังนะ
Maybe I'm just playing devil's advocate here, but if...
บางทีฉันอาจ จะ พูดในสิ่งที่แย่หน่อย แต่ ว่า
I mean, if y'all are serious about going tonight, then we're gonna have to start talking about maybe
ถ้าเรา จะไปกันคืนนี้เนี่ย เราต้อง คุยกันเกี่ยวกับการ ทิ้งบางคนไว้ที่นี่
leaving some folks behind.
อ้าว
No!
ไม่
There is no other
มันไม่มีทางอื่นแล้วนะ
way.
This is bullshit.
นี่มันบ้าชัดๆ
Well, I don't like it either, but guess what?
นี่ฉันก็ไม่ชอบแบบนี้เหมือน กันนะแต่
It's where we're at.
ว่าคิดว่าไงอะ
Kenny and I are only here because of you people,
เคนนี่กับฉันต้องมา อยู่ที่นี่เพราะคนของพวกคุณน่ะ
and now you intend to leave us behind.
แล้วตอนนี้พวก คุณจะทิ้ง
So we should risk all of our lives?
พวกเราไปเหรอ
No,
เราจะไม่
we're not leaving Kenny.
เราจะไม่ทิ้งเคนนี่ไปไหน ไม่มีทางครับ
That's not fair. We're staying together.
มันไม่แฟร์ เลย เราต้องอยู่ด้วยกัน
Life ain't fair, Clem.
ชีวิตมันก็ไม่
We're just trying to make the best of a bad situation here.
แฟร์หรอกคลีเมนไทน์ ฉันพยายามจะช่วยใน สถานการณ์ที่ย่ำแย่อย่างเงี้ย
No one wants to leave Kenny.
ฉันก็ไม่อยากจะทิ้งเคนนี่หรอก
Good. 'Cause
ดีแล้ว เพราะว่านายไม่ต้องทำหรอกอ้าว
you won't have to.
เคนนี่ตื่นแล้วครับ โอ้โห ตาเจ๊งแน่นอนครับจังหวะนี้ โดนเคกไปหลายรอบ
I'm all right, hon. We leave tonight.
แย่จริงๆเลยครับ
Plan don't change.
เราจะไปกันคืนนี้ แผนไม่ต้องเปลี่ยนหรอกไม่ต้องเปลี่ยนแผนนะฮะ
Not bad, old man.
ไม่เลวเนี่ยไอ้แก่
Thanks, asshole.
ขอบใจไอ้ตูด หมึกตูดหมึก
You are one tough bastard.
นายนี่ถึกจริงๆ
The tough bastards get their ass kicked in front of everybody.
เลยเนี่ย คนถึกอ่ะ มันไม่โดนลุมยำต่อหน้าคนอื่นหรอก อืม
You all right?
เธอเป็นไรไหม เป็นไรไหมเหรอ
That wasn't your fault, okay?
I'm glad you're okay ไม่ เอา
So don't go blaming yourself.
กอดดีกว่าครับ ฮึบ
It's all right.
It's alright ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ไปได้ยัง
All right.
alright
Well, then what now?
แล้วเราจะ ทำไงกันต่อ
We get the hell out of here.
ไปออกไปจากที่นี่ไง
Like now, now.
ต อนนี้เหรอ ใช่
Yes.
ตอนนี้เลย ครับ
Where are we going?
ไม่อยากรอแล้วฮะ อยาก บูแล้วครับ
Case things get squirrely and we gotta make a break for it,
แปลมานี่โอ้ episode นี้นี่
we need a place to meet up.
แปลโคตรเยอะเลยฮะ
We could meet out at Parker's Run.
อยากลุยแล้ว ครับ
The hell is that?
เมื่อกี้นี้เขาคุย
It's a Civil War site a few miles north.
กันประเด็นเรื่องถ้าเกิด
Tourist trap.
เราเกิดแยก กันขึ้นมาเนี่ยเราต้อง
Got signs all over. Just follow the road.
หาสถานที่ที่ ไปเจอกันนะครับ
We stopped there after we escaped the first time.
ซึ่งไม้บอกว่าให้ไปเจอกัน
Luke and Carlos know where it is.
ที่พาร์เกอร์รัน
It's not that far.
ลูกกับคาร์ลอส รู้จักที่
Well, at least if a few folks know where it's at, it'll be easier to find if we're split up.
นะครับไม่ไกลจาก นี่ โอเคอย่างน้อยก็ มีบางคนที่รู้ว่าสถานที่นั้นอยู่ ไหนมันจะง่ายขึ้นถ้าเกิดเราแยกกัน
All right, that works. Then we just need someone to go set off that P A, right?
อ่า โอเคงั้นตอน นี้เราจะต้อง
I mean, you never bothered to explain who's supposed to be in it.
ให้บางคน ไปทำให้พี เอทำงาน คิดว่าใครจะสามารถทำได้ เอาหันมาหากูอีกแล้ว Holy shit หันมาหากูหมดทุกคนเลย เป็นตาเดียวกันนะครับผู้ชมครับแหมขอรบกวนทั้งชุดคลี เมนไทน์เลยฮะ
Wait, hold on. She's the plan?
อ่า <laughs> let's go
Let's go.
ไม่ต้องถามครับว่าทำไมต้องเป็นตูตลอดเวลา ไม่ ถามนะฮะ
Be sure to remember to flip the switch for the outdoor speakers.
อย่าลืมกดสวิตช์
Just the indoor speakers might not draw the herd.
เปิดลำโพงข้างนอก ด้วยล่ะแค่ลำโพง ข้างในอ่ะมัน
It's right on the microphone box.
ทำให้
Right.
เอ่อพวก ซอมบี้มันมาไม่ได้หรอก
By default, it's set to play music, so you should just have to turn it on, right?
โอเคงั้นก็เปิดเพลงใช่ ไหมแล้วก็ปีน
Then climb back up and drop into the stockroom.
กลับมา แล้วก็ไปที่ stockroom เราจะไปเจอกันที่นั่น
We'll meet you there.
จะเดี๋ยวนะทำทำอะไรมั่งนะ <laughs> ลืมลืม tell me again ไม่เอา เอ่อ repeat
Down into the office, outdoor speaker switch, turn on P A, up to the roof,
อ่าไปที่ ออฟฟิศ เปิดสวิตช์ ด้าน นอกเปิด พี เอ
down into the stockroom to meet you guys.
แล้วก็ปีนกลับมาเจอกันที่ stockroom ใช่ไหม
That right? Perfect.
perfect โอเคครับ ไปได้แล้วครับ ลุยฮะ จะออกไปแตะขอบฟ้าครับ
Be careful.
be careful ระวังตัวด้วย
Okay.
เค หน้ายังเลือดเลือดไหลทำไมไม่เช็ดก่อน
Clem,
วะ
make sure you bring Alvin.
อย่าลืมเอาเอาวินมาด้วยนะ เออเอาวิน อ้าว เออว่ะแล้วเอาวินเอาไงอ่ะ เอาวินจะไหวเหรอ สภาพขนาดนั้นนี่ รับรองได้เลยครับ นี่นี่ลงไปแล้วเจอเอาวินเลยฮะ ชึบ โอเค เอาวินอยู่ไหมครับ เอาหายไปไหนอะ
Alvin!
เอาวิน อ๋อยังอยู่เว้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไป เราจะมีเวลาพอที่จะพาเอาวินมาปะวะ จะทันมั้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูครับ เอาวินครับ เขย่าเลย โอ้สภาพงี้ไม่ใช่ตายโหงตายห่านไปแล้วเนี่ย ไม่ตื่นด้วยฮะ น่าจะยังไม่ตายนะ เพราะว่ายังนั่งอยู่ได้ครับ พี เอ System นี่อยู่นี่ ขอเปิดเพลงหน่อย เราจะมาเปิดปาร์ตี้แล้วฮะ เปิด dubstep ด้วย เปิดไงวะเนี่ย เอ่อ โอเค กด เปิดยัง
Okay, now the mic.
โอเค ต่อไปก็เปิดไมค์ เปิดไมค์อีทได้ยัง
What?
ไม่
What's wrong?
ฮะ เกิดอะไรขึ้น ชิบหายบอกใช้การไม่ได้ ดูตามสายมา อ๋อ เปิดเครื่องเล่น เอ๊ะ หรือเปิดพวกแอมก่อน
No, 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 no!
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
No,
อ๋อ ไม่มีซีดี
where are they?
ต้องหาซีดีเพลงด้วย เปิดได้ไงข้างล่าง โอเค เพลงอะไรไม่รู้เปิดก่อนละ อ่ะ เปิด
Come on, come on.
เร็วเข้า ไงต่อ
Please work.
ได้โปรดเถอะ ใช้การได้ที เล็งใหม่ขึ้นครับ น่า เรียบร้อยครับผม แหมโอ้ยได้ยินกันแล้ว เออ บอนนี่ไปแล้วเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวดูดูซอมบี้มันน่ะโอ้ยตกใจ หาอะไรวะ
What?
What
What did they do to you, Alvin?
เฮ้ย พวกเขาทำอะไรกับคุณนะอาวิน อ้าว อุ้ย มีปืน ด้วย
Carver talks all that tough guy shit, then keeps the tiniest gun in the universe.
Carver แค่ พูดถึง ไอ้พวกคนพวกนั้นน่ะแล้วก็เก็บปืนไว้ใน
<laughs> There's something funny about that.
เก็บปืนเล็กๆ ไว้ในนี้ อุ้ย ทุกคนรู้เรื่องหมดแล้วครับ แล้วบอนนี่น่าจะไปเปิด ไปเปิดให้แล้วนะ ขอปืนได้ไหม Can I have a gun ขอปืน
Can I have the gun?
<laughs> Jesus,
Jesus
Jesus, <laughs> don't make me laugh.
เฮ้ย อย่าทำให้ฉันหัวเราะสิ ฉันเจ็บ อยู่นะ
Hurts too much.
อ้าว ก็ อยากได้ปืนนะครับ
I ain't gonna let my last act on this earth be handing a firearm to a child.
ฉันจะไม่ยอมให้ วาระสุดท้ายในโลก ของฉันเนี่ย
What are you talking about?
ถูก ปกป้องด้วยมือของเด็กหรอกนะ คุณพูดอะไร
I ain't fit to move, kid.
เนี่ย ฉันขยับไปไม่ไหวแล้ว ฉันออกมานอกเส้นทางเรียบร้อยแล้ว
I've run out of road.
อาวิน ชิบหายแล้วมีคนมา
You gotta get out of here.
เออเธอไปเถอะ
They'll be here any second.
เดี๋ยวสักพักพวกเขาก็จะมาแล้ว ขอบคุณนะ อา วินผู้เสีย
Take care of my girls.
สละ ดูแลลูกฉันด้วย
Get the feeling it's gonna be a girl.
ฉันว่าฉันรู้สึก มันต้องเป็นเด็กผู้หญิงแน่นอน
Just a hunch.
โอเค ไปได้แล้ว
Go on.
เออนั่นชิบะ โอ้โห เฮ้ย แล้วโดนยิงก่อนนี้ โอ้ย อื้อหือ ยังมีแรงลุกขึ้นมายิงต่อครับ เรียบร้อยแล้วฮะ อาวิน ต่อหน้าต่อตาเลย อ๋อ ขอบคุณมากครับ โอ้โห ข้างล่างนี่บานเลย เฮ้ย ซอมบี้ข้างหลังนั้นซอมบี้กระดาษ <laughs> เฮ้ย ชิบหายเทเวีย อีป้า นี่เราเข้า stock room เลย เฮ้ย ทำไมได้ยินเสียงอะไรข้างล่างวะ อย่าบอกนะเกิดอะไรขึ้น โดนจับได้เหรอ อย่านะไม่เอานะ โดนจับได้นี่ อุ๊ย
Disrespect me, fine.
โดนจับ จริงด้วย
You want to throw away the life
ชิบหายแล้ว ครับ
for us all?
งานเข้า แล้ว เราเราต้อง
Fucking fine.
เราต้องเป็นฮีโร่แล้ว ครับ
Want to run off with this dog shit group of crippled fucks?
เราน่าจะ ทำได้ โอเค ปีนไปปีนไป
Then fine. Be my guest.
ลุก ลุก อย่าหันมามองเดี๋ยวมันเห็นเอาเว้ย
But I will put a bullet in you and that baby
จัด
before...
โดดใส่ เออเอาสิ ทำไง เคนนี่ต่อยมัน เอาปืนมา เอ อ
Get back!
ถอยไป ให้มันได้อย่างนั้น ให้มันได้อย่างนั้น
Come on, Luke.
ยกมือขึ้นเลย Come on ลูก
This ain't none of your business.
นี่มันไม่ใช่เรื่องของนายเลย นะ
Clem, where...
คลีเมนไทน์
Why isn't Alvin with you?
เอาวินอยู่ไหนอะ
Where is he?
เขาอยู่ไหน เอ่อ ตอบด้วยสายตาเลยครับ ชิบหายแล้ว
Alvin!
เอาวิน เปลี่ยนเป็นความแค้น ครับ
Rebecca, I am...
รีเบค ก้า
Oh God, I am so sorry.
Kill him.
ฉันขอโทษ ฆ่ามันซะ
Rebecca, Rebecca, sweetie, my God.
รีเบคก้าที่รัก โอ้ my god
How did we get here, you and me?
นึกดูสิว่าเรามาอยู่นี่กันได้ไง เธอกับฉันน่ะ ฮะ
This is just a bit of a custody battle we got on our hands here.
อ้าวอย่าคิดว่าวันนี้กูจะใจดี
Shoot him.
กูไม่เป็น นางเอกอีกต่อไปแล้ว
Just shoot him.
ยิงมัน
What? No, I don't...
ยิงอื้อใครยิงวะ เคนนี่ อย่า อย่ายิงนัดเดียว เอาอีก สั่งได้ดั่งใจจริงๆเลยครับ ยิงเข้าไปที่ขานะครับ สองข้าง ที่หัวเข่าเลยครับ เฮ้ย มันมีปืนอยู่ที่เอวอะ เคนนี่ไปไหนวะ หยิบแฉลงมา เอาเว้ย เอา เว้ย
Go on and wait outside.
ไปรอข้างนอกซะ ไปเลย ไปรอข้างนอกเลย นี่มันเป็นความแค้นระหว่างเคนนี่และเบลนะ ครับและกูด้วย
Have to go.
Please.
เคนนี่ได้โปรด แล้วเราอ่ะ เราไม่ไปรอข้างนอกได้ไหมอ่ะ
I only need a minute.
คืออยากอยู่ดูด้วย ขอเวลาสัก นาทีหนึ่ง
Go on. You don't need to see this.
ไปเถอะ
That girl's already seen more than you can imagine.
เธอไม่อยาก เห็นสิ่งนี้หรอก เด็ก คนนั้นเห็นนายหมดแล้วหุบปากซะบิล
Bill. You're all just gonna let him do this?
เอ่อ แอม
Yes.
There ain't one part of that son of a bitch I don't hate, but that does not make this right.
ไม่อยาก ห้ามครับ คือ ถึงผมจะเป็นคนดีแค่ไหนแต่ว่า
I'm not going anywhere.
I'm not going anywhere
It's gonna get messy.
<laughs> หนูจะไม่ไปไหน หนูจะอยู่ดู <laughs> หนูจะอยู่
Look at you.
<laughs> โอ้ยโรคจิตที่หมายเลย
Fucking ingrates.
ดูเธอสิ เธอมันคนอกตัญญู
You don't even know how good you got it.
ไม่ต้องเลยไม่มีสิทธิ์มาพูดมากเลย คนฆ่าคนอื่นนี่ไม่มีสิทธิ์ครับ ไปครับ
That's all right.
จะอยู่ดู ครับ
You'll learn.
นี่ต้องการใช่ไหม แล้วเธอจะได้เรียนรู้ ก็เรียนรู้ไง
Lambs to the slaughter.
ได้เรียนรู้แน่นอนว่าไอ้พวกฆาตกรเนี่ยมันจะจบชีวิตยังไงฮะ
No shepherd to guide you.
จัดเลยครับเคนนี่
Clementine knows exactly what I'm talking about.
Stay
Come on.
Stay go with ส ริตา
Come on, Clem.
ไม่ ไปครับดูดิเมาส์ชี้ที่ stay แล้วเนี่ย
Fucking big man, huh?
กดคลิกเรียบร้อยครับ ไม่
I'm not letting you see this.
ฉันไม่อยากให้เธอเห็นนะ อย่ามายุ่ง
It's not your decision.
นี่มันการตัดสินใจของฉัน ไม่ใช่ของเธอ
Atta girl. She ain't afraid to look it in the eye.
ดูเธอสิ เ ธอไม่ได้กลัวที่จะมองตาคนอื่น เลย
You go with that feeling you got right now, Clementine.
เธอทำถูกแล้วคลีเมนไทน์ นั่นจะทำให้เธอ
That's what makes you stronger than the rest of them.
แข็งแกร่งกว่าคนอื่นเขา
Let's go.
Come on เลยไป เถอะ
Yeah, go on. Let the sheep out of the pen.
ใช่ไป เลยป ล่อยให้แกะออก ไปจากกรง
We'll see how long that lasts.
แล้วจะได้รู้ว่าไปได้ไกลแค่
Be right there.
ไหน
See anything.
นายจะไม่ได้เห็น อะไรทั้งนั้นแหละ
That's funny, coming from you.
พูดมากจังวะฮะ
How's that eye?
พูดมากเคนนี่ขอทำเองได้ ไหมเนี่ย
Just follow my voice.
<laughs> ขอ กระทืบเองได้ไหม
It'll get you there.
ไม่ไหวแล้ว ครับ
You got a thick fucking skull, kid.
ตานั่น เป็นไงบ้างอะ นายนี่มัน สมองน้อยจริงๆเลย
To put you out of your misery right then.
นายควรจะเอาตัวเองออกจากปัญหานะ
Now look at you.
แต่ตอนนี้ดูสิดูที่นายสิ
You're a mess.
นายมันล้มเหลว
The fuck are you looking at, bitch?
มองส้นตึกอะไรอยู่อะฮะ อย่าทำเป็น เหมือน
Don't act like you didn't love every second.
ไม่ได้รักใน ทุกๆวินาทีที่เออทุกๆวินาทีอะฮะวินาทีฮะยังไงวินาทีอะวินาทีวินาทีโอ้โหวินาทีอุ๊ยลูกตาถลนเอาอีกอื้ออื้อ เจอกันใหม่ชาติหน้า แล้วเดี๋ยวจะตามไปเช็คบิล เช็คบิล
Let's go.
ไปกันเถอะ ตอนนี้เคนนี่ได้รับฉายาว่าคิวบิลแล้วนะครับผมตอนนี้จะต้องไปใส่ชุดเหลืองแล้ว ไปรีเบคก้า อย่าอยู่ อย่าอยู่นาน หยิบอะไรมาครับ อ๋อ หยิบปืนนี่ไงที่เอว อืม ไม่ได้ ไม่ได้จะจับอะไรเลย <laughs> หยิบปืนมาเลย ดีมากครับทำดีอะ เย้ แล้วคนที่เหลือ หมายถึงไอ้พวกคนของคาเวอร์ที่เหลืออยู่ไหนกันหมดนะครับ ถ้างั้นเราออกมาแล้วนี่น่าจะเอาเลือด ปกคลุมตัวแล้วเดินออกไปได้นะเฮ้ยไม่
No, no, I'm, I'm, I'm all right.
เป็นไรไม่เป็นไร
Come on. We got enough to worry about.
เรากังวลมามากพอแล้ว จัดไปครับ
Man, we're never gonna make it through this.
ชิบหายแล้วเราไม่เคยทำแบบ นี้กันเลยนะเนี่ย
You kidding me?
ล้อเล่นหรือเปล่าถ้าคีเมนไททำได้เราก็ต้องทำได้สิ
If Clem can handle it, you can. Shit. I thought they were coming from the south.
ชิต ฉันคิดว่าพวกมันมาจากทางใต้นะเนี่ย
They did.
ใช่ แล้ว
Looks like we're in the eye.
แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่า
Fuck.
เราจะมันจะเห็นเราแล้วนะเนี่ย
Here,
ซวยแล้วตอนนี้
you're gonna need something.
เอาขวานไปเลย
Thanks.
เย้ได้ขวานแล้วเว้ย มาแล้วครับ มาแล้วครับคนหนึ่งฮะ ฟาดเข้าไปครับที่หน้าฟาดที่หน้า ได้แล้วครับศพเฉือนเลยฮะเออโอ้ยเราเคยทำมาแล้วเราน่าจะ ไม่
You guys better hurry up and get to smearing if you want to live.
ไม่ไม่เท่าไหร่นะ ฮะ นี่เราน่าจะรีบกันหน่อยนะ
Or you can die here.
ไป
Doesn't matter to me.
เออ ลากทำไมให้เด็กทำวะ
Ugh.
<laughs> ทำไมไม่เอาผู้ใหญ่มาทำให้หน่อย
I'll go first.
ล้วงอืด อืดไส้
You're gonna put that on yourself?
ไส้ไหล
We have to, Sarah.
นายเธอต้องทำนะซาร่า เอ่อโอเค ถูซอกคออาบน้ำเต็มตัวเลยครับแป๊บเดียว
Okay, now you
มานี่ถึงตาเธอ แล้ว
turn around.
หันไปรอบ
Smells gross.
กลิ่นแม่งสุดยอดเลย ไม่เถียง
Everybody shut the fuck up
อึด
Okay,
and get covered.
อึด
just stay still.
อึด ไม่เป็นไร นะ
Are you sure?
แน่ใจแค่ไหนเนี่ย ฉันแน่ใจ
There's nothing to fear if you remain calm.
ไม่มีอะไรต้องกลัวถ้าเธอยังใจเย็นอยู่ ฉันจะดูแลเธอเอง ครับผม
Hurry the fuck up.
โอเครีบได้แล้วไปได้แล้ว มาเดี๋ยวถูหลังให้ <laughs> จันเอาเลือดมาถูหลังฉันสิ
We ain't got all day here.
เฮ้ยไม่มีเวลาทั้งวันนะ
Everybody ready? They're almost on us.
ทุกคนพร้อมหรือยัง
In the actual fuck is going on here?
เราน่าจะไปได้แล้วอุ๊ย
What is this sick shit?
อี ทรอย
Someone say something before I start.
ทรอย
Hey, hey, hey!
เฮ้ยชิบหายแล้ว
Don't you even fucking think about it, motherfucker.
อย่าอย่า อย่าคิดอย่าคิดที่จะสู้ไม่งั้นยิงแน่เข้าใจไหม
I will end you, you hear me?
Troy.
ทรอยอ้าวเจนเจนรู้จักเหรอ วะ
Troy, we talked about this.
ทรอยเราจะคุยกันเรื่องนี้นะ
The fuck you talking about?
คุย คุยอะไรพูด อะไร
I told you I wanted to get out.
ฉัน บอกเธอแล้ว ว่าฉันอยากจะออก
You said you'd help, then I'd help.
ไป แล้วเธอก็บอก นี่ว่าจะช่วย
I thought you meant get out of the pen,
ฉันน่ะ ฉันคิดว่า เธอหมายถึงออกไปจากกรง
not whatever the fuck this shit is.
ไม่ได้ออกไปจาก ที่นี่อ่ะ
I did.
แต่ตอนนี้ฉันทำได้แล้วเราสามารถออกไปกันได้แล้วนะท
But now we can leave. Troy,
อย
you can come with us.
นายมากับเราได้นะ
What?
อะไรนะอย่าเอามันมาไม่เอา
Well, where would we go?
เอาล่ะ แล้วเราจะไปไหนกันนะ
Away from here.
ไปให้ไกลจากที่นี่
Together.
ด้วยกันทำไมรู้สึกแบบ
Man, you smell really bad.
อื้อหือกลิ่นไม่ค่อยดีเลยนะ
You gotta get a bath before.
น่าจะไปอาบน้ำก่อนที่เราจะอื้อหือยิงอัดไข่ครับผม สุดยอด
Come on.
ไปเถอะ
Don't make any noise, got it?
โอ้ my god อย่าทำเสียง ดังพวกมันอาจจะได้ยิน
Might hear something they don't like. And for fuck's sake,
เอออย่า ทำเป็นอุ๊ย
walk.
นั่นโดน แดกนะครับแหม
Act like you belong,
โดนกัด
and you will belong.
โดนยิงไข่แล้วก็ตามด้วยซอมบี้แดกนะครับถือว่าสมเหตุสมผลดีฮะกับการที่ต่อยกูจังทั้งวันเลยโอเคไปได้แล้วครับค่อยๆเดินเหรอ
This, y'all.
เดินได้โอเคครับอย่านะซาร่ามึงอย่าทำเสียอีกนะใครลงอุ้ยชิบหายแล้วข้างบนมันยิงซอมบี้กัน
Stay calm.
ใจเย็นใจเย็นมันจะยิงโดนเราหรือเปล่าวะ
Gonna be okay.
เราจะไม่เป็นไรอย่าวิ่งอย่าวิ่งค่อยๆเดินครับอย่าหันมาอีนี่อย่าอุ้ยคนเดินสวนระวังซาร่าด้วยชิบหายละโอเคอยู่เงียบๆนะ
Clementine, come help me.
คีเมนไทมาช่วยฉันหน่อย
Calm her down.
เอ่ออย่าให้เธอ
Say something, you're
ให้เธอใจเย็นหน่อยเธอเป็นเพื่อนกันนี่
Clementine.
โอเคอุ้ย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 คาร์ลอสโดนยิง <laughs> โอ้ my god เรียบร้อยแล้วครับคาร์ลอสซาร่ามึงอย่าร้องดิวะมันได้ยินกันหมดแล้วเนี่ยใครยิงอ๋อบอนนี่ยิงต้องวิ่งแล้วต้องวิ่งแต่ว่าแต่ว่าเงียบก่อนตอนเนี้ย shut up เงียบเลยฮะ
Did you...
ซาร่าโอ้โหวิ่งไปแล้วครับผมเหลือแต่เราแล้วครับเหลือแต่เราแล้ว ยังไงข้างหลังมาอีก เฮ้ย เอาหลบขวา ฮึบ เอาล้มชิบหายแล้ว อย่า อย่า ไม่ได้แดกหรอก อืม มีคนช่วย อืม จัดเข้าไปที่หัว ค้อนติดอีกแล้ว ขวานติด อ่า ออกมา ออกมาข้างหลังมาแล้ว อื้อ เหวี่ยงอัด เอาสิ วิ่งหนีเลย เฮ้ย อ้าว ชิบหายแล้ว สโลแบบนี้สาลิตาโดนกัดข้อมือโดยซอมบี้แขนขาด สาลิตาเห็นแล้วลองง้างขวานขึ้นมามีอะไรให้มีแขนให้เล็ง <laughs> ไม่ลังเลเลยครับ สาลิตาหลับตาไว้ เออโอ้เพื่อชีวิตที่ดีกว่า ขอโทษ อื้อหือกรีดเสียงแบบแตกไปเลยครับ แล้วก็อืมจบตรงนี้เลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง episode ต่อไปกันนะครับ เป็นยังไงฮะ ตอนนี้มีทุกคนมากันหมดแล้ว เอ้ยนี่แว่น
Sarah's glasses.
แว่นซาร่านี่นะ ซาร่าหายไปแล้วครับ
She's gonna get someone killed.
อืม มาซีกับเจนเลยวะเนี่ย
You didn't have to take the radio.
คุณไม่น่าเอาเรดิโอไปเลยอะ
Carver wouldn't have hurt me like this.
คาร์เวอร์ ไม่น่าทำฉันเจ็บขนาดนี้นะเนี่ย
Course I had to.
เพราะว่าฉันจำเป็นต้องทำไง
No telling what that asswipe would have done to you.
ล่ะ ไม่ต้องบอกหรอกว่ามันจะทำ หรือไม่ทำอะไรเธอบ้าง
So how's it look? Am I still gonna be pretty when this heals?
เป็นไง สภาพเป็นไงบ้างโอ้ สภาพน่าจะแย่น่าดูครับ สภาพลูกตาข้าง ซ้ายของเคนนี่ครับ
You need to get past that walker without drawing all the others.
เธอจำเป็นต้องผ่านซอมบี้ ไปโดยที่ห้ามลากตัวอื่นมา
What are you gonna do?
เ ธอจะทำยังไง
Not now. Not now,
ไม่นะ ไม่ใช่ตอนนี้ อุ้ยอย่าบอกนะ อือหือ มาปวดท้องตอนนี้เหรอ
Damn it, where the fuck is Luke?
ลูกอยู่ไหนอ่ะ อ้าว ลูกหายอีกแล้ว โอ้
They're all gonna die, Clementine.
พวกเขากำลังจะตายคิ เมนไท
Don't let them pull you down with them.
อย่าปล่อยให้พวกเขาพาเธอไปตายด้วย พวกเขานี่พวกไหนวะ เอ่อ โอเค มาดู choice ของเราครับ อันแรกช่วยซาร่าตัดกิ่งไม้ เราเป็น หกสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่ช่วยนะครับ อันที่สอง ความเชื่อถือ เราบอกบอนนี่เกี่ยวกับเรื่องที่ลุกมา เราเป็น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่บอกนะครับ อันที่สาม เรายอมรับผิดเรื่องที่ขโมยวอกกี้ทอกกี้มา เราเป็น สามสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่พยายามจะพูดว่าเราเอาวอกกี้ทอกกี้มา แต่ว่าเคนนี่ตัดหน้าไปก่อน อันที่สี่ ล้างแค้น เรายืนมอง <laughs> เรากับอีก ห้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ยืนมองเคนนี่ฆ่าคาร์เวอร์นะครับ ส่วนอันสุดท้ายแขนของสาริตา เราเป็น หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ตัดแขนสาริตาออกมานะครับ โอเค ก็ครบถ้วนกระบวนความแล้วสำหรับ episode นี้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามตั้งแต่ตอนแรกด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้ติดตามกันต่อไปนะฮะใน episode หน้าแล้วก็ episode ถัดไปด้วยครับ แล้วก็ใครที่ดูเสร็จแล้วจะนอนก็อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ชุดนอนฝันดีนะ ขอรบกวนทั้งชุดนอน <laughs> จะรอเขาจังเลย สวัสดีครับ เจอปืน